เซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ทุ่ม 500 ล้าน ต้อนรับปีมะเส็งกับแคมเปญใหญ่รับศักราชใหม่ของปี The Great Chinese New Year 2025 ย้ำแลนด์มาร์คฉลองตรุษจีนที่ดีที่สุดจับจ่ายไหว้กินเที่ยวครบจบในที่เดียว เฉลิมฉลองวาระมหามงคลระดับโลก ด้วยไฮไลท์มหามงคลที่เซ็นทรัลทั่วประเทศ โดยแคมเปญ The Great Chinese New Year 2025 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 มกราคม ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2568 มะเส็งมาเฮงที่ศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ และเอสพลานาดรัชดา
The Great Chinese New Year ปี 2025 นะครับ ก็เป็นแคมเปญพิเศษประจำปีของทางกลุ่มเซ็นทรัลนะครับ ปีนี้เนี่ยเป็นปีพิเศษเนื่องจากว่าครบรอบ 50 ปีไทยจีนความสัมพันธ์นะครับเราจะมีงานใหญ่ ๆ เกิดขึ้นหลาย ๆ งานก็คือว่าอันแรกคือว่าเรามีการจัดการเทศกาลโคมไฟนะฮะ ทั่วประเทศนะฮะในเซ็นทรัลทุกสาขานะครับอันที่ 2คือว่าเราก็จะมีการแสดงนะฮะร่วมกับสถานทูตจีนนะครับ แล้วก็ร่วมกับกระทรวงท่องเที่ยวนะฮะของเรานะฮะในเรื่องของการเอาโชว์จีนต่างๆเนี่ยมาแสดงที่เซ็นทรัลทุกสาขาเช่นเดียวกัน อันที่ 3 ก็คือว่า เป็นปีที่เรามีความสำคัญในเรื่องของการเอาทำตลาดพิเศษขึ้นมานะครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็มีตลาดชา แล้วก็มีการท่องเที่ยวจีนเนี่ยจัดงานนี้ขึ้นมานะฮะเพื่อส่งเสริมให้คนไทยไปเที่ยวที่เมืองจีนด้วย แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทาง Central Department Store เนี่ยก็จะ tailor-made พิเศษนะฮะในเรื่องของการเอาสินค้าเรียกว่า Signature Item เนี่ยมาโชว์ที่เซ็นทรัลชิดลมนะฮะซึ่งเปิดศักราชใหม่ของประเทศเรานะครับแคมเปญพิเศษก็คือว่าเราร่วมกับ NGG นะครับ Jeweler เนี่ย มอบเพชรนะฮะมูลโทษฮะ เราร่วมกับ NGG นะฮะมอบทองคำนะฮะ 99.99% เนี่ย 20 บาทนะครับแล้วมีการแจกแหวนเพชร แล้วก็มีแคมเปญที่จะพาผู้โชคดีของเราเนี่ยไปไหว้พระกับหมอช้างที่มาเก๊าครับ ปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับที่เราจะมีการเชิญองค์แชกงนะฮะจากวัดแชกงที่ฮ่องกงนะฮะที่โชคลาภนะฮะเรื่องกังหันเนี่ยมาที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับก็จะเป็น ที่เป็นครั้งแรกนะฮะที่เราได้อัญเชิญองค์แชกงเนี่ยมาที่ประเทศไทยนะฮะองค์แชกงเนี่ยมีอายุกว่า 400 ปีนะฮะก็มาให้โชคลาภกับ แล้วก็แต่ละที่นะฮะทั้งเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะเทพเจ้ากวนอูนะครับเทพเจ้าแห่งความโชคลาภต่างๆ นาจาเทพเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยก็จะมีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสาขานะฮะก็ตามคอนเซปต์คือว่าจับจ่ายไหว้กินเที่ยวนะฮะ จบที่เดียวที่เซ็นทรัลครับแคมเปญนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 มกราคมนะฮะถึง 6 กุมภาพันธ์นะฮะ31 วันนะครับ ก็อยากจะเชิญทุกท่านนะครับ มาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศนะฮะแล้วก็ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลด้วยนะครับ เราจะมอบสิทธิพิเศษต่างๆ ทั้งโปรโมชั่นทั้งสินค้าใหม่ๆนะฮะแล้วก็เรียกว่าเรา เลือกเอาสิ่งที่เป็นมงคลนะฮะในการสวมใส่เสื้อผ้านะฮะ เครื่องประดับต่างๆเนี่ยมาต้อนรับให้ ลูกค้าชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติของเราเนี่ยได้จับจ่ายใช้สอยกันนะครับ
ก็ในฝั่งของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเองนะคะ เนื่องจากว่าเราก็ได้เพิ่ง launch ตัว ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลชิดลมไปนะคะ ก็มีการ flagship store ของเรานะคะ เราก็จะมีการจัด นิทรรศการนะคะexhibition สอดคล้องกับตัว Chinese New Year ไปด้วยนะคะ ที่ชั้น 1 Luxury Zone ของเรานะคะ แล้วก็ที่ชั้น 2 Event Hall ของเราค่ะ นอกเหนือจากนั้นเราก็จะมีChinese Market นะคะ ที่เรา curate สินค้านะคะให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะคะ สาขาชิดลม แล้วก็สาขาอื่นๆทั่วประเทศด้วยนะคะ เรามีกิจกรรมมากมายรอทุกท่านอยู่ค่ะ
ตรุษจีนปีนี้น่าก็จะเป็นเนื่องจากว่าความเชื่อมั่นผู้บริโภคนี่เราดีขึ้นมา2ปีแล้วนะฮะแล้วก็ปีนี้เราคิดว่าก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะคนจีนเนี่ยมาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้นก็น่าจะเป็นปีที่ดีแล้วก็จะมีเรื่องของโปรโมชั่นที่รัฐบาลทำเรื่อง e-receipt ขึ้นมานะฮะในช่วงตั้งแต่ 15 มกราคมถึง 28 กุมภาพันธ์เนี่ยก็จะเป็นตัวกระตุ้นในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในประเทศได้เป็นอย่างดีครับคือไฮไลท์ของแคมเปญปีนี้เนี่ยเราจะมีอยู่4อย่างนะฮะอันแรกก็คือเรื่องของโคมไฟเนี่ยนะฮะเราจะมีการประดับโคมไฟในศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศกว่า 20,000 ดวงนะครับแล้วก็จะเลือก10 สาขาของประเทศของเราเนี่ยจะทำเป็นโคมไฟหัตถศิลป์นะฮะเราจะเรียกว่า tailor-made กับเรื่องของศิลปินท้องถิ่นเนี่ยเข้ามานะครับอันที่2คือเรื่องเกี่ยวกับการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับปีนี้เนี่ยเป็นปีพิเศษที่เราจะมี การอัญเชิญองค์แชกงมาจากประเทศฮ่องกงนะฮะจากวัดแชกงเนี่ยซึ่งมีอายุมากกว่า 400 ปีที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับอันที่3ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงต่างๆเราร่วมกับกระทรวง การท่องเที่ยวนะฮะของเราแล้วก็กระทรวง สถานทูตจีนนะฮะในการนำเอาโชว์จากประเทศจีนเข้ามาแสดงที่เซ็นทรัลทุกสาขาแล้วก็สุดท้ายคือการทำ Chinese Market เนี่ยเราทำตลาด Market ที่จะมาจับจ่ายใช้สอยอย่างใหญ่นะฮะที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยจะมีตลาดชาแล้วก็จะเรียกว่าจะมีเรียกว่าการท่องเราร่วมกับการท่องเที่ยวจีนในการโปรโมทการท่องเที่ยวจากประเทศจีนด้วยนะฮะในการที่เป็นคนไทยเที่ยวเมืองจีนอันนี้คือสิ่งไฮไลท์ที่ทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพยายามนำเสนอให้กับ ลูกค้าเราที่จะมาจับจ่ายใช้สอยนะฮะจับจ่ายไหว้กินเที่ยวจบที่เดียวที่เซ็นทรัลทุกสาขาครับ
ค่ะก็มาต้อนรับตรุษจีนกันเลยค่ะสำหรับเปิดศักราชใหม่นะคะก็มาเพื่อเรียนเชิญทุกๆคนละค่ะว่าใกล้เข้าสู่เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะก็ใครที่อยากจะมากินมาช็อปมาเที่ยวทั้งจ่ายไหว้เที่ยวเนี่ยก็มาที่นี่ได้เลยหรือว่าก็นี่มาวันนี้มาในลุคแบบเครื่องประดับจัดเต็มมากเหมือนแบบ feel องค์หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี inspiration มาจากหงส์แล้วก็ดอกเหมยเพื่อสื่อถึงความเป็นสิริมงคลก็มาทั้งทอง108บาทแล้วก็มาเป็นเครื่องประดับเพชรทับทิมก็จัดเต็มมากค่ะวันนี้ค่ะใส่นานค่ะ คือต้องหาองศาดีๆว่าคือต้องให้เขา balance กันสองข้างอะไรอย่างเงี้ยมีน้ำหนักนิดนึงเพราะว่าเป็นทองคำแบบแท้ด้วยแล้วก็มีหลายชิ้นด้วยที่เอามาประกอบกันค่ะแต่ว่าเพื่อความสวยงามเราจะทนได้ค่ะ
ตอนเดิน
คือไม่ได้เกร็งขนาดนั้นเพราะว่าคือ fix ดีมากค่ะก็จะเห็นว่าแบบยังหมุนได้อยู่อะไรอยู่ค่ะ
คอแข็งคอแข็ง
<laughs> มันไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าก็คือแบบเดี๋ยวกลัวเคลื่อนเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวอะไรใช่ค่ะใช่ค่ะพี่กาดเป็นห่วงเราหรือเป็นห่วงอะไรเอ่ย <laughs> อ๋อก็แน่นอยู่ค่ะก็7หลักอะไรอย่างงี้ค่ะ
องศา อะไร
<laughs> ไม่มีจ้ะมีแบบเม็ดจิ๋วๆเองคุณแม่เหรอคะ
เซตเนี้ยเซตเนี้ย
โอ้โฮแม่จ๋าเชื้อจีนเราอยู่ตรงใด <laughs> แต่ว่าที่บ้านฉลองทุกเทศกาลอยู่แล้วค่ะ ค่ะก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะใครที่อยากมา รับบรรยากาศตรุษจีนค่ะก็สามารถมาที่นี่ได้เลยและที่สำคัญคือถ้าใครอยากจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เขาก็อัญเชิญมาให้ด้วยค่ะยังไงก็เรียนเชิญด้วยนะคะค่ะที่เดียวครบจบเลยค่ะ